สวัสดีครับทุกคนพบกับผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกับ อี พี สอง นะครับ กับการตามล่า Patrick Vieira นะครับ จากตอนแรกนะครับที่ผมเปิดไปนะครับ มันเกลือครับผม ผมก็เลยต้องมาตามล่าต่อในวันนี้นะครับ เอาละ วันนี้ผมไปเติมทองเพิ่มมาแล้ว มาดูนะว่าวันนี้เราจะได้กันหรือเปล่า มาเริ่มกันเลย ในตู้จะเหลืออยู่ เจ็ดสิบ ตัวนะครับ มีอีกสองตัวที่ยังไม่ออกก็คือมีชาบี้อลองโซกับมี Patrick Vieira เป้าหมายหลักของเรานะครับ โอเคมา หกพันสองร้อย ทองนี้ต้องได้นะ บอกเลย เริ่มกันเลยดีกว่า กดไป เก้าร้อย ทอง มาเถอะหลังคาดำ ไม่อยากเปลืองแล้วอะ โอ้โห เขียวมาแต่ไกลเลย อย่างนี้น่าจะไฮไลท์อีกนะครับ ไฮไลท์ผมได้แบบออกรัวๆ แต่ epic แม่งซ่อนท้ายตู้ เหลือเชื่อเลย ใครเนี่ย ดากูซิน โอ้โห เซนเตอร์แบ็ก stat แปดสิบนะ <laughs> สุดยอดไปเลย ไฮไลท์มาสองตัว โอ้พระเจ้ามันออกยากออกเย็นอย่างนี้วะ ขอเถอะหลังคาดำอะไม่อยากเปลืองแล้ววะเนี่ยแค่สองตัวเองเนี่ย หลังคาดำมาเหอะไหว้ละ เฮ้ยมาอีกตัวแล้วทุกคนมาอีกตัวแล้ว ขอแพทริกไปแพทริกเลย Patrick Vieira แม่งชุดขาวมาแต่ไกลเลยเวน โอ้โห เอ้าโดนหลอก แม่งมีราคามาหลอกกูด้วย ไอ้บริษัทเกมเหี้ยนี่มันถูกกฎหมายได้ไงวะทุกคนผมอยากรู้จริงๆว่ะ หลอกยันราคา ดูมันทำ โอ้โห เหลือห้าสิบตัวอีกแล้ว แม่งดูทรงเหมือนกูจะได้เหมาอีกแล้วเนี่ยไอเวน เหลือเชื่อจริงๆมาเถอะ หลังคาดำ โอ้โห ทำไมมันทำกันได้ขนาดนี้วะ กลัวคลิปกูไม่ยาวหรือไงเนี่ย ผมไปแวบๆดูช่องอื่นมานะครับบางทีแม่งกดเก้าร้อยทีเดียวแตกอะของผมดูดิแม่งเกือบเหมาตู้อีกแล้ว ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนเนี่ย ลูคัสเอร์นันเดส โอ้ my god <coughs> จะพอไหมเนี่ย สี่สิบตัวสุดท้าย เนี่ยตัวท้ายตู้ก็ออกเกือบหมดแล้วเนี่ย อะไรนักหนา มากดต่อ เก้าร้อยทอง โอ้โห หลอกไหม ไม่หลอกว่ะ ใครวะเนี่ย อ่านไม่ออกนะคุณ <laughs> ใครก็ไม่รู้นะ มอเทน <laughs> มอเทน โอเค ไฮไลท์น่าจะมากันหมดทุกตัวแล้วนะ เหลือแต่ epic นะที่ยังไม่มานะ สามสิบตัวสุดท้าย โอ้โห มันยากมันเย็นกูจังเลยวะ แม่งเมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห หมดคำจะพูดกับเกมมึงจริงๆชีวิต <laughs> โอ้ แจ็คกินลิกนะครับ โอ้ย ตายตายชีวิต ยี่สิบตัวสุดท้ายครับ แม่งเหมาชัวร์เลย ทองไม่พอเลยเนี่ย เธอต้องเหมาเนี่ย โอ้ เฮ้ย ผมว่าเราต้องเล่นว่ะ เราต้องเปลี่ยนสูตรแล้วล่ะ เราต้องสลับไปโพสิชันนะ มันน่าจะออกนะ ถ้าเราค้าๆกันอย่างเงี้ย มาเหอะกูว่าไอเวน หมดเยอะมากแล้วเนี่ย ให้กูหมดแรงนะ เก้าร้อย หลังคาดำ หลังคาดำไหม หลังคาดำ โอเคทุกคน โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งเกือบเมานะครับ เหลือสิบตัวสุดท้าย ขอให้ชื่นใจหน่อย นี่ชาบีลองโซ่ มาแล้วครับ Patrick Vieira นี่ โชว์ไปเลยครับผม โคตรหล่อเท่ ปับ หลอกไปที ปุ้ง เท่จริงครับผม อาลองโซ่ เบอร์สิบสี่ครับ หลอกโชว์ไป จ่ายไป สัตว์เต็มข้อปึ้ง โอเคครับผม stat แปดสิบห้า โอเค เราได้สองตัวที่เหลือในตู้มาแล้วนะครับ ก็เป็นการจบภารกิจกับตู้นี้ไปนะครับผม โอ้โห แม่งเกือบเหมาจริงวะเหลือสิบตัวสุดท้ายนะ <laughs> นึกว่าจะนึกว่าทองจะไม่พอต้องไปเติมเพิ่มอีกนะเนี่ย โอเคครับผมทุกคนก็แพ็คนี้นะครับ ก็จบลงไปแค่นี้นะครับ สรุปผมได้สามตัวนะครับ แต่ว่าเกือบเหมาครับผม ในตู้เหลืออยู่แค่สิบใบนะ ก็คลิปนี้คงต้องลากันไปแค่นี้ครับผม โอเคครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ